วันนี้แม่ไม่ค่อยสบาย นี้นะคะจะมาพูดเกี่ยวกับเทคนิคของการเร้าความสนใจนะคะให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ ถ้าพูดถึงเทคนิคการเร้าความสนใจนะเป็นเรื่องของการถ้าจะนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนก็เพื่อที่จะกระตุ้นให้ผู้เรียนมีความตั้งใจสนใจการเรียนมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยการที่ครูนั้นนำกิจกรรมต่างๆ ที่เป็นการเร้าความสนใจนะคะมาใช้ในการเรียนการสอน เพื่อที่จะทำให้ผู้เรียนเกิดความสนุกสนาน และก็มีความตั้งใจสนใจการเรียนและที่สำคัญก็คือ เป็นการสร้างบรรยากาศที่ดีในการเรียนรู้ค่ะ เทคนิคการเร้าความสนใจนะต้องควรทำยังไง ซึ่งเทคนิคการเร้าความสนใจก็จะมีหลากหลายรูปแบบด้วยกันการร้องเพลง เราต้องใช้เสียงที่มีการกระตุ้นเร้าความสนใจใช่ค่ะ ก็การใช้ท่าทางประกอบก็คือให้ดูแบบเป็นจุดสนใจที่สุด การเล่านิทานนะคะยกตัวอย่างเช่นการเล่านิทานคือต้องมีอรรถรสในการเล่านิทาน เราก็ต้องใช้เสียงให้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราเล่านิทานยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นเสียงแม่ <coughs> วันนี้แม่ไม่ค่อยสบายพ่อก็อีกแบบนึงเสียงลูกก็อีกแบบนึงก็ทำให้ถึงเห็นถึงอรรถรสนิทานที่เราเล่านอกจากการเล่านิทานแล้วก็ยังมีการแสดงบทบาทสมมุติแล้วก็การใช้สื่อประกอบการใช้สื่อประกอบนี่ก็มีการใช้รูปภาพแผ่นภาพแล้วก็ PowerPoint เพื่อจะให้ ผู้เรียนได้เห็นชัดเจนแล้วก็น่าตื่นเต้นมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ก็ยังมีเกม การสาธิตก็การใช้เหตุการณ์ปัจจุบัน รูปแบบเทคนิคการเร้าความสนใจก็จะมีหลากหลายรูปแบบด้วยกัน ซึ่งเราสามารถที่จะนำมาประยุกต์และก็ใช้ได้นะคะ ขอจบเกี่ยวกับเทคนิคการเร้าความสนใจไว้เพียงแค่นี้ก่อนขอบคุณค่ะ
ร้อนแรมมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยขวากน้ำถูกแหลมคม ทิ่มแทง